วันนี้มาติดชุดโปรห้าหมื่นห้าพันนะครับ แต่ว่าเพิ่มอินเวอร์เตอร์เนาะระบบสี่แปด เพิ่มเป็นสิบกิโลวัตต์นะครับสำหรับใส่แอร์ใส่ตู้เย็นเนาะ ก็โปรห้าหมื่นห้าพันก็ได้แผงสี่แผง ห้าร้อยห้าสิบวัตต์สี่แผงแล้วนะครับเดี๋ยวค่อยไปเบิ่ง ตอนนี้ก็คือมาแนะนำ ไปพิจารณาเอานะที่ผมบอกแต่ว่าใส่มาเนี่ยบ่ค่อยเกิดปัญหา การ ใส่หางปลาแต่ก่อนผมบ่ใส่ได้ผมได้แต่กลัวนี่ก็ใส่หางปลานะครับอันนี้สำหรับลงขั้วแบตเนาะ ผมก็จะเน้นที่เอา สายเนี่ย เอาสายเป็นตัวต้นเลยผมจะบ่ไปพึ่งหางปลาเพราะว่าไอ้นี่ตัวนี้หางปลาได้เพื่อให้เป็นระเบียบสวยงามนะครับเห็นไหมถ้าลงขั้วแบตผมจะเน้นที่สายหนีบนี่เลย มันจะได้ทั้ง ความเป็นระเบียบแล้วก็ความคงทนบ่ spark บ่อากเนาะ อ่านี่ครับผมจะใส่อย่างเสียนี่ก็คันเข้า ขั้วปุ๊บทับอย่างสีเลยนะครับมันจะแน่น คือป้องกันการอากในอนาคตนะนะแนะนำแล้วก็การปอกสายใส่ตัวทิวของผมเนี่ย ใส่ตัวนี้ มีการปอกจับให้หน่อย มันจะปอกให้มันยาวๆเพื่อนะครับนะ ตัวปอกมันจะเป็นอย่างนี้ เป็นก็ยาวๆเพื่ออย่างนี้เลย นี่สายหกนะครับสายใหญ่เลยเนาะ เพื่อไฟแรงดีๆเลย สาย พี วี เราทั่วไปแหละแต่ส่วนมากแต่ก่อนผมก็ใช้ อ่า เรียก พี ซี ที แต่เส้นใหญ่สี่ตะแคว นี่ครับ มันยัดออกมาอย่างนี้เห็นไหมนี่ เราไม่อย่าไปเน้นที่คออย่างนี้นะครับเนี่ยของผมคือเน้นสายไฟนี่เป็นหลักคือไอ้ตัว พวกตัวทิ้วพวกหางปลาเนี่ย เราเน้นที่ความเป็นระเบียบมันจัดง่ายเนี่ยผมจะนี่โผล่ขึ้นมานี่เนาะไม่ใช่ว่าบางท่านเนี่ยผมเห็นหลายงานแล้วที่ไปแก้งานบางที หลายปีเขาจะใส่แค่นี้แล้วก็รัดพอรัดปุ๊บใส่ไฟมันแล่นไปหางปลานะมันเกิดความร้อนครับพอเกิดความร้อนตัวเนี้ยที่เราหนีบไว้เนี่ย โลหะทุกอย่างครับแต่เกิดความร้อนมีการหดตัวคลายตัวเนาะเนี่ยแล้วก็ spark เนี่ยอย่างเงี้ยพอนานๆไปปุ๊บมันจะเนี่ยมันจะหลวมมันจะคลอน ถึงจะอัดแน่นขนาดไหนพอใส่ไปนานๆระยะนานๆพอไฟมันวิ่งนะครับมันจะเกิดความร้อนสะสมแล้วมันก็ จะ arc หรือ spark อะไรสักอย่าง แต่ก่อนนะผมไล่ตะกั่วหมดเลยนะบ่ได้เน้นพวกนี้เพราะว่ามันเกิดปัญหาแต่ว่างานหลวงงานหลาดใส่แต่ว่าผมจะเน้นแบบนี้ ในเวลาใส่ที่อะไรผมจะ เน้นเอาที่สุดเน้นสายไฟเป็นหลักครับ เนี่ยแต่นี่ความสวยงามเวลาอัดเข้าไป อัดเข้าไปเงี้ย ปั๊บเห็นไหมครับเราเน้นที่หนีบตรงนี้เลยในเวลาผมใส่เบรกเกอร์ ใส่เข้าไปเนี่ยมันก็จะอย่างนี้ นะครับ มันก็จะเข่าหัวแต่ว่ามันหนีบ หนีบตรงปลายนี่เป็นหลักเนี่ยอย่างเงี้ย แล้วเอาเข้าก็เข้าขันอย่างนี้เลยขัน แล้วเข้าก็เข้าทางอย่างนี้ ขันเข้าอย่างนี้เลย นี่ครับ หนีบจักเส้นก็แน่นนะครับนี่ นะครับเป็นแนวแนวเบื้องต้นแต่ว่าส่วนพวกหางปลากลมเนี่ย หางปลากลมเนี่ย เราใส่ใส่สายเนี่ยผมใส่ให้ดู ผมจะปอกเพื่อนะครับปอกเพื่อเนี่ย แล้วอันนี้เขาบนหลังตู้ครับเขา เข้า terminal นะตัว terminal อ่ะเราหมุนให้นี่ก่อนนี่ หมุนเข้าไปเลยอันนี้สายหกนะครับหกสแควร์ ปั๊บอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็มา พอเราล็อกเสร็จปุ๊บก็มาค่อยมาหนีบสาย มันจะล็อกย้ำสองเบอร์เลย ตัวนี้ แน่นปุ๊บปุ๊บผมใส่สองล็อกเลย มันมีล็อกให้แน่นล็อกที่สองให้แน่นอยู่ นี่นะครับเนี่ยนะเห็นไหมแน่นเลยนี่เราก็มาฉีกตัวนี้ออก นี่ครับมันจะได้แล้วก็มาพันเอาสิ รวบหนึ่ง แล้วก็ทำกลมๆไว้เนี่ย เวลาใส่ ตัวก็ไอ terminal นะครับหรืออันนี้ แล้วก็ไปขันแนบอย่างนี้กับ terminal มันจะเน้นสายไฟนี่เป็นหลัก เห็นชัดกันไหมเนาะอ่ะ จ่าหมูจับให้ผมพอดีแดดมันห่อนหิวข้าวยัง ฮะ <laughs> อ่าเดี๋ยวทีมงานกำลังอันนี้นะตัดไปเบิ่ง พูนขึ้นแผงขึ้นยังคุณครับ อินเวอร์เตอร์สิบกิโลวัตต์แล้วระบบสี่แปด เป็นห้าร้อยห้าสิบวัตต์นะครับ เดี๋ยวมาแนะแนวแนะนำไปอีกนะครับเป็นเคสๆไปครับผม แดดก็ฮ้อนดีอยู่ วันนี้ก็วันที่ สิบเอ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดท่านลูกค้าเพิ่นผู้ประถมลบแล้วครับ <laughs> ว่าอยากเข้ากล้อง <laughs> อ่ะเทสให้เพิ่นนะครับโปรห้าหมื่นห้านะครับผมเปอร์ห้าหมื่นห้า ได้แผง ห้าร้อยห้าสิบวัตต์สี่แผงนั่นแหละอ่ะแต่ว่าตัวนี้ขึ้น เพิ่นอยากได้กำลังสูงเพื่อที่อ่าใช้อนาคต ผมใส่สิบกิโลวัตต์เลยครับตัวนี้นี่นะแล้วแผง ตอนนี้ก็ตะเวนตกดินมาแล้วครับพี่น้องให้จนค่ำ โมโนฮาฟเซลนะครับห้าร้อยห้าสิบวัตต์นะตามโปรหาหมื่นห้านั่นแหละนี่ สายดินสายกาวกันโค้งกันฝ้าเรียบร้อยเห็นไหมครับนี่เนาะ มันอาจจะต่ำผมอาจจะตัวต่ำไป อ่ะนะครับ ซูมซูม เอาละมั้ง ครับผม อ่านะครับห้าหมื่นห้านะครับแต่เพิ่มเพิ่มอินเวอร์เตอร์นะครับเป็น สิบกิโลวัตต์นี่ครับผมเบลอเบลาเลยนะทองแดงแท้ครับ ขดลวดฮิตาชิอ่า บอร์ดตัวนี้อยู่ที่ ยี่สิบสี่ MOSFET นะครับ ยี่สิบสี่ MOSFET นะครับตัวนี้ นะ นี่ยี่สิบสี่ MOSFET เห็นกันบ่เนาะตัวใหญ่เลย บอร์ดแดงนะครับ อ่าระบบป้องกัน protect กันช็อตกันดูด ติดขั้วตัดนะครับอุปกรณ์ไฟฟ้าช็อตอุปกรณ์ไฟฟ้าพังตัดนะครับ protect เรียบร้อย นะครับเป็นแบต deep gel นะครับขนาดร้อยแอมป์สี่ลูกนะครับ อ่านะครับใส่กันยาวๆนะครับใส่กันยาวๆอินเวอร์เตอร์รับประกันให้สองปีนะครับทองแดงแท้นะครับมีระบบ protect ป้องกันตามที่ผมลงคลิปเลย ครับแต่ว่ามื้อนี้ค่ำบ่อยากติดขั้วบ่อยากช็อตให้ลูกค้าท่านลูกค้า อ่าท่านผู้ชมเบิ่งเพราะว่า แดดมันก็เบิดแล้วจนบ่มีตะเวนแล้วครับเพราะว่าเพิ่นสิใช้กลางคืนตอนนี้เสียบตู้เย็นอยู่นะ นะครับตู้เย็นก็ตัดไปแล้ว อ่าพลังงานพลังงานเต็มเนาะนี่อยู่บ่จักวัตต์เองคือเสียบตู้เย็นในบ้านนี่ครับ อ่าเสียบตู้เย็นตัวใหญ่เลยสิบ สิบเอ็ด สิบ สิบสามคิว นะครับตู้เย็นสิบสามคิว ก็คือให้เพิ่นจากใส่ปลั๊กตัวนี้เลยเพราะว่าเพิ่นมีโรงน้ำนะครับเพิ่นจะเอาไปใส่พัดลมโรงงานหลายตัวเลย ใส่ได้เป็นสิบตัวครับหมื่นวัตต์นี่ใส่ได้เป็นสิบตัวนะครับแต่ขึ้นอยู่กับพลังงานแผงพลังงานแบตเตอรี่นำอ่าที่ผมบอกคือนี่เพิ่นใส่เพื่อนะครับจริงๆโปรห้าหมื่นห้าก็สิบ่ได้อินเวอร์เตอร์ตัวใหญ่ขนาดนี้ ห้าหมื่นห้าก็สิได้แค่ สามพัน พี หกนะครับ สามพัน พี หกนะครับอ่าเป็นระบบ นะครับได้แบตสี่ลูกคือกันนั่นแหละนะครับ ที่เป็นระบบใดก็แล้วแต่ผมก็สิใส่แบตสี่ลูกนะถ้ายี่สิบสี่ก็จะขนานให้ถ้าสี่สิบแปดอนุกรมเลย แต่แบตเตอรี่ก็คือที่บอกที่แจ้งนะครับดิฟเจลนะครับ รับประกันให้หกเดือนนะครับหกเดือนนะครับถ้าแบตเสียแบตบวมแบตพังภายในหกเดือนเนี่ยเปลี่ยนลูกใหม่เลยนะครับผมอ่าดิฟเจลร้อยแอมป์ เพราะว่าการชาร์จนะครับการชาร์จก็ อยู่ที่สามสิบแอมป์ต่อชั่วโมงต่อลูกนะสามสิบแอมป์ตอนนี้แผงเพิ่นห้าร้อยห้าสิบ ก็อยู่ที่ สิบสองถึงสิบสี่แอมป์ต่อแผ่นอ่ากับ เอ็ม พี พี ที ตัวใหญ่ตัวเขียว คือเก่าที่ผมติดรายงานเนาะ ก็หกสิบแอมป์ รองรับแผงได้ถึงสิบแปดแผงนะครับสิบแปดแผงอนุกรมชุดละสามแผงนะครับหกชุดนะครับ อ่าหกชุดนะก็จะได้เป็นสิบแปดแผงพอดีอนุกรมชุดละสามแผงนะครับหกชุดนะครับก็ที่ได้สิบแปดแผงพอดีนะครับ อ่าแต่ว่า อ่าก็เบิ่งที่สายที่รองรับสายผมใช้สายหกเลยนะ สายหกจะแพแล้วก็อันนี้ดินกันฟ้าพร้อมนะครับสายเสริฐโค้งมาพร้อมจากแผงโค้งหลังคานะครับสายโค้งหลังคามาพร้อมนะครับ อ่าเดินมาสามเส้นครับ สายดินสายกาวเสริฐโค้งหลังคากันฟ้าผ่าพร้อมแล้วก็มาผ่านเซิร์ชอีกทีนึงนะครับกันดินกันฟ้านะครับนี่ ลงดินลงกาวคือเรานะครับ ลายนิวตันก็มี เอ ที เอส สลับไฟฟ้าให้ด้วยนะครับไฟฟ้า standby คือด้านขวานะครับนี่ ไฟฟ้า standby ในด้านขวานะครับเทียที่เขียนว่า standby ไว้ด้านขวาหลอดไฟจะติดหนึ่งดวงนะครับ ถ้าทำงานจะติดสองดวงนะครับเนี่ย ถ้าตู้อินเวอร์เตอร์ดับก็สลับเป็นไฟฟ้าอัตโนมัตินะครับผม test หลายคลิปแล้วเนาะ ตัวสลับไฟนั่นแหละนะครับก็สลับไปสลับ มาได้เลือกโซลาร์เซลล์เป็นหลักนะครับผม อ่ะ ก็มีอุปกรณ์ ให้นะครับดังนี้แผง นะครับอันนี้มาติดตั้งอยู่ที่จังหวัดนะครับร้อยเอ็ดนะครับ ตำบลดงล้าน อ่ะตำบลอย่างพูดเลยจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอร้อยเอ็ดนะครับผม ก็ ท่านที่ อ่าจองโปรนะครับก็ ใจเย็นๆนะครับได้ทุกท่านได้ทุกคนทุกท่านตอนนี้ก็ไล่ส่งตลอดนะครับนะโปรนะโปรหมื่น